สวัสดีครับ ผมชื่อปฏิภาณแก้วอาจารย์ห้องสามสามเลขที่ห้าครับ ผมทำงานอาชีพมือกลอง การทำงานนั้นจะมีวงเป็นของตัวเอง หรือไม่ก็รับจ้างตีกลองให้วงอื่นๆครับ สถานที่ในการทำงานก็คือในโรงแรมหรือคอนเสิร์ตต่างๆครับ หรือไม่ก็ในร้านอาหารครับ ความรู้ความสามารถที่ต้องใช้ในการทำงานก็คือการตีกลองครับ และการอ่านโน้ต แล้วก็การเล่นร่วมกับคนอื่นด้วยครับ การที่จะเล่นดนตรีได้ ก็ต้องเรียนตั้งแต่เรียนมาก่อนครับ ไม่ใช่มีกลองแล้วจะเล่นได้เลยครับ